สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรม Mercure Pattaya Ocean Resort นะคะวันนี้เป็นวันหยุดของน้องชัปเปอร์ใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพักกันอยู่ชั้น 10 นะคะ เราก็จะได้วิวแบบบรรยากาศดีหน่อยนะ เดี๋ยวเรามารีวิวห้องก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะแอมก็อยู่ในห้องแล้วนะคะ เตียงนะ อันนี้เป็นเตียงนะคะ เตียงก็ขนาด 6 ฟุตนะคะ ก็ใหญ่ใหญ่นะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะ ห้องน้ำคือดูมัน signature มาก ดูกระจกมันมองก็ไปเห็นข้างในเลย ไหนจะไปข้างใน ตาเอ <laughs> ถ้าเกิดอาบน้ำก็คือเห็นหมดเลยอ๋อก็มีตู้เสื้อผ้ามีอันนี้นะคะ มีชากาแฟให้เราทานฟรี มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็มีของในตู้เย็นด้วยนะคะ แล้วก็มี นี่ตู้เสื้อผ้า มีตู้เซฟเอ่ย ไม้แขวนเสื้อเอ่ย เตารีดเอ่ย มีให้ครบหมดเลยนะจ๊ะ ค่ะ แล้วก็ดูกระจก <laughs> กระจกบานใหญ่มาก นี่ห้องน้ำ คือก็โอเคอยู่นะคะ คืนเท่าไหร่นะ อันนี้เราซื้อมาคืนเท่าไหร่
2,000
จอง 2,000 ถ้วนประมาณ โดยประมาณเกือบเกือบ 2,000 นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ห้องเราเนี่ยอยู่ติดวิวทะเลเลยจ้า ดูจ้า ติดวิวทะเลเลยจ้า ออกไปก็คือแบบถ้านั่งตรงนี้ก็คือ นี่วิวทะเลเลย นู่นทะเล คือก็ดีนะ โอเคอยู่ ดูสิ อันนี้เป็นบริเวณด้านล่างล็อบบี้นะคะ คือตกแต่งแบบ น่ารักมาก ค่ะ ก็เดี๋ยวแอมนะคะ จะทิ้งนะคะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อโรงแรมไว้ในโพสต์แล้วกันนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ห้างกันต่อแล้วกันนะคะ คือไปหาของกินก่อนนะ แล้วก็ไปหาสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวไปดูนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันวันนี้นะคะ
ไม่ได้
ตอนนี้นะคะซูเปอร์แมนกำลังจะแปลงร่างนะคะ เข้ามาในตู้โทรศัพท์แล้ว แปลงร่างยัง ทำไมไม่แปลงร่างอ่ะไหนแปลงร่างนี้แปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนนี่ ปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อน แปลงร่างเลย แปลงร่างเลย หมุนตัวด้วย หมุนตัว <laughs> ดูนะ ดู <laughs> แสบเอ้ย ทำไร อยากถ่ายคู่กับรถคันใหญ่ <laughs> โอ้
เอาผูแล้วหนึ่ง นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สระว่ายน้ำข้างล่างแล้วนะคะ ที่นี่จะมี สระว่ายน้ำ2ที่นะคะ นั่นก็คือที่ชั้น5กับชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้น5มันก็จะเป็นแบบว่าสระผู้ใหญ่ไว้ถ่ายรูปเฉยๆนะ อันนี้เรามีเด็กมาด้วยเราก็เลยต้องมา เล่นข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันมีสไลเดอร์ตรงนั้นนะโอเค ตอนนี้น้องแชปเปอร์พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อยากไปเล่นยังเนี่ย
อยากไปเล่นแล้วเย้
ยัง รอป๊าป๊าก่อน
ไป
ตอนนี้ป๊าไปสำรวจ ห้องน้ำอยู่นะ ที่นี่มีที่ให้นั่งรอด้วยนะคะ นี่ที่ให้นั่งรอ นี่ แบบว่าห้องเด็กใครแบบมีเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยมานั่งรอในห้องนี้ได้ ดูชุดว่ายน้ำได้เห็นในกระจกไหม <laughs> โอเค ตรงนั้นเป็นห้องน้ำนะคะ โอเค ไป แชปเปอร์ไปแล้ว แชปเปอร์รองเท้าอ่ะ อันนี้เป็นที่ให้ยืม ผ้าเช็ดตัว นี่เราก็มาเซ็นชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ยืมตอนเราเล่นเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปดูซิ ว้าว แชปครับ แชปไปเอารองเท้ามาก่อน
แม่น้ำหมา
ครับ รองเท้าหนูอยู่ไหนครับ ใครแบบว่าจะมานั่งรอลูกก็มานอนตรงนี้ได้นะคะ นี่ตรงนู้นดีกว่าเนี่ยนะ มีสไลเดอร์ด้วยดูโหเตรียมพร้อมมีวงมีแว่นดูสิอ่ะแชปเปอร์ แชปเปอร์มีวงมีแว่นใช่ไหมดูดิ
ได้
<laughs>
ฉันไม่จะดำน้ำแล้ว
สไลเดอร์อันนี้เป็นของเด็กน้ำน้อยๆเนี่ย เอาไปแชปเปอร์ลุยเลย ไปแล้วว้าย <laughs> น้ำมันตื้นลูก <laughs> กระโดดน้ำเลย โอ้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแชปเปอร์ลงไปเล่นน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะตามลงไปเล่นด้วยนะคะ ดูนู่น ไม่สนใจแล้ว ใส่แว่นตาดำน้ำเห็นเปล่า เห็นไหมล่ะ อยู่ตรงนั้น <laughs> ใส่แว่นก็มีเพื่อนเล่นแล้วนะ คือน้ำหนาวมาก น้ำเย็นมาก อากาศแบบเหมือนฝนครึ้มๆเหมือนจะตกนะคะ ดูแชมป์ดิ <laughs> โอ้สนุกมาก เหนื่อยไหมลูก
หนูไม่ได้เลย
ไม่เหนื่อยเลย ใส่แว่นนี้ ใส่แว่นดีๆ
หนูใส่แว่นให้หนูหน่อย
เอาใส่ดีๆดิ มันต้องปรับใหม่นี่ เนี่ยคือแว่นนั้นเนี่ยซื้อมาใหม่จาก Terminal 199 บาทใช้ไม่คุ้มเลยจ้ะ เอามาได้แล้ว ดูซิเนี่ย หนาวป่ะลูก
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลยเนาะอยากไปทะเลไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทะเลโอเค วันนี้เล่นอยู่นี่ก่อนโอเค
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวน้องแชปเปอร์ต้องไปนอนแล้วเพราะว่าน้องแชปเปอร์เหนื่อยมากวันนี้ก็ไม่ได้นอนกลางวัน เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บ
โอเคไป ไปแล้ว <laughs> น้องแชปเปอร์ก็ยังไม่ขึ้นตอนนี้มืดแล้วจะมืดแล้วดูแล้วน้ำคือหนาวมากไม่ยอมขึ้นเขาบอกว่ายังมีพี่เพื่อนเล่นอยู่ ดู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  ดูดู <laughs> แชปเปอร์ปะหนาวแล้วลูก ปะ ขออีกหน่อยเขาบอกขออีกหน่อย เพื่อนยังอยากเล่นอยู่โอ้ ยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น <laughs> ค่ะตอนนี้เวลา 5:45 นะคะน้องแชปเปอร์ก็ยังไม่ยอมขึ้นจากสระนะตอนนี้แบบหนาวมากใช่ไหมนี่มันโอ้โหโดมปกรณ์ลำนี่หว่า <laughs> โดมปกรณ์ลำแบบฉบับอ้วนนะเคยเห็นปะ <laughs> เมื่อกี้เขาเปิดกล้องแล้วเขาบอกว่าตัวเองทำไมหล่ออย่างนี้กล้าพูดเหรอ
ก็คนมันหล่อครับ
<laughs> ตอนนี้เราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วไปหนาวไหมลูก หนาวไหม
หนาว
<laughs> โรงแรมเราก็ต้องเสียบ เข้าไปก่อนนะคะแล้วก็กด
เพื่อนชื่ออะไรรู้ป่ะไม่เล่นกับเราเลย
เขาชื่ออะไรไม่รู้
เพื่อนชื่ออะไร
เขาชื่ออะไรไม่รู้
<laughs> หนาวมากอ่ะดูดิคืออากาศมันเย็นไงใช่ไหมแชป
ใช่
<laughs> อ่ะป๊า
เราดูสาระ
เดินช้า ไป โอ้ยหนาว
ไหนน่ะ
นั่นน่ะเปิดเอา ดึงเข้าหาตัว ยังไง <laughs> โอ้ยลูกเอ้ยเป็นไงดูฝักบัว <laughs> ไปให้ป๊าป๊าอาบให้ถอดเสื้อผ้าโอ้ยเห็นวิวคือเลิศมากดูสิ วิวตอนเย็นๆคือสวยมาก คือตอนเย็นมันก็มีแบบว่าแสงพระอาทิตย์อะเนาะแต่ว่า ถ้าเราถ่ายตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกมันก็จะแบบว่าย้อนแสงไง แต่ว่าอันเนี้ยคือ มันไม่ย้อนแสงแล้วเพราะว่าแสงอาทิตย์หมด นี่เราอยู่ชั้น10นะคะ นี่สวยมากๆเลยดูสิ เย็นนี้เราก็คงแบบไม่น่าจะออกไปไหนอะเพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วแล้วก็แอมทำงานเยอะมาหลายวันไงก็แบบอยากนอนให้เต็มที่นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะตอนคืนเรา พาน้องแชปเปอร์มาร้านอาหารนะคะชื่อ ร้านอะไรจำไม่ได้ <laughs> เปิด Google Map มาตาม Google มานะคะนี่ค่ะร้านนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้บรรยากาศดี ดูสิ โอ้ น่ารักเชียว ตอนนี้เรากำลังจะพาน้องแชปเปอร์ไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าเล่นทราย จะโดนตีเนี่ย อาบน้ำมาแล้วเนี่ย แล้วก็เอามือไปเล่นทราย กวาดทรายขึ้นมาบนโต๊ะด้วย ไปเดินตรงไปลูก
ตรงไหน
นี่ เข้าห้องน้ำ ไปนี่ห้องน้ำหญิง นี่ฝั่งนี้ลูก
มีผู้ชายเหรอ
<laughs> หนูเป็นผู้ชาย นี่ล้างนี้ลูก ล้าง
มีใครอยู่ไหม
ล้างมือ
ว้าวมีใครอยู่
ดูชิ้นอย่างที่ฝุ่นเต็มเลย หน้าตีไหม
ไม่น่า
ไม่น่าได้ไงอะหน้าตีมากเลยแหละ
ไม่น่าล่ะ
โอ้กับข้าวมาเต็มโต๊ะเลย บุฟเฟ่สั่งเท่าไหร่ก็ได้ไม่อ่ะ ดูสิ
แอมมาแล้ว
อันนี้คือยังมาไม่ครบ <laughs> มาอีกแล้ว กินหมดป่ะเธอ
ไม่รู้
<laughs> ดูสิ ค่ะ ไข่ตุ๋นมาแล้วชัปเปอร์ โอ้ยเต็มโต๊ะไปหมด